สวัสดีครับ
อันนี้จะไปอะไร
วันนี้จะไปไหนลูกไม่ใช่ไปอะไร วันนี้จะไปไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปไหนครับดูได
จะไปหัวหิน
หัวหิน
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 No more ABC. Next time you sing with me. Let's do it.
ถึงแล้วนะคะ คุณป๊าป๊ากำลังเช็คอินอยู่ เด็กๆก็วิ่งใหญ่เลย มาดูห้องพักกันค่ะ วันนี้เรานอนกันที่อมารีหัวหิน สวัสดีค่ะ ไหนรีวิวห้องพักหน่อยค่ะ มีอะไรบ้างคะ มีเตียง ไหนขอดูวิวหน่อยค่ะ อ๋อ ก็เห็นทะเลอยู่นะคะ
จะดูสิห้องน้ำสวยไหม น้ำสวยไหมดู
เห็นทะเล ถัดเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำ มี rain shower อ่างล้างหน้าใหญ่อยู่
ไปดูห้องน้ำสิ
อันนี้เด็กมาเล่นที่สระเด็กใช่ไหมคะ อันนี้สระผู้ใหญ่
ไปสระใหญ่ไหมไปสระใหญ่ไหมไปไหม
อันนี้เป็นบาร์ข้างสระน้ำนะคะ แล้วก็มีให้เล่นทราย แล้วก็มี ของเล่นสไลเดอร์ให้เด็ก
ดูดิเขากล้าปล่อยเองดูดิร่อนเองเลย
เก่งมาก เอ๊ะ
ดูดิดูดิโอ้เตือนเราได้ด้วยอ่ะ
นี่ดูไวมาก
ไหวมากคืออะไรลูก คือได้ไหวมากคืออะไร
ได้ดูได้ push it. I cannot. Can't push me.
นี่วันนี้มีเคซี่เพื่อนโดไดมาด้วยฮ่า วันนี้ครับสาวน้อยเคซี่ เคซี่ say hello
ตอนที่เรามานี่คือเราได้แพ็กเกจใช่ไหมมันจะมีอาหาร
อร่อยกว่าทุกอย่างเลยนะอร่อยมาก
อาหารกลางวันหรืออาหารค่ำให้เลือกเอา
กลางวัน
แต่ว่ามันจะเป็นเซต
แต่เราเลือกเซต B ก็จะ
แครอท
มีหลายเซตอยู่
มีข้าวสองจาน ต้มยำกุ้ง
เฮ้ยแครอทด้วยอะ
อ้าวเหรอ
ผัดผัก
กูละแต่ฟองแครอท
แล้วก็เม็ดมะม่วง ผัดเม็ดมะม่วงกับไก่
กับบรอกโคลีนะ
แครอท healthy or unhealthy
เยอะมากเลยอาหาร
It's good for your eye.
I can big, big on.
อันนี้เป็นเมนูของเด็กค่ะ อันนี้เป็นเมนูมักกะโรนีชีสนะคะ
Baba.
แล้วก็อันนี้เป็น fish and chips แล้วก็เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าของน้องเดอเดอหิวข้าวยังครับ หิวแล้วโอเค
คืนแรกนะครับ ตอนแรกขอ baby cot ไป2ชิ้น แต่ทีนี้ พี่โดไดเนี่ยตัวเขายาวกว่า baby cot แล้วมาเขาก็เลยขอ ลองขอเตียงเสริมดู เพราะว่าขาโดไดต้องงอเวลานอนใน baby cot ปรากฏว่าเขาให้ด้วย นี่ ชอบเลย เห็นไหม แล้วขอหมอนมากั้นเอาไว้ไม่ให้ตกใช่ไหมครับ
นี่เป็นลายอาหารที่อยู่ด้านนอกนะ วันนี้เรานั่งกันข้างนอก นี่เป็น station ไข่นะครับ แล้วก็ มีอาหารที่ทำมาแล้ว ก็จะเป็นพวกข้าวผัดหมูผัดซอสพริกไทยดำ ผัดฟักแม้ว ผัดหมี่ซั่ว อันนี้อยู่ที่ห้องอาหารแล้วใช่ไหมครับ ดูสิมีลายอาหารของเด็กให้ด้วยอ่ะเห็นไหม มีคัพเค้ก
แม่จะมีพายพ่อด้วย
ไพแอปเปิลมีอะไรอีกครับ
ไปหยิบได้ไหม ไปหยิบได้ไหมมีวอเตอร์เมลอนด้วย
Next มีอะไรอีก มีข้าวผัดใช่ไหม
แบบนี้ด้วย
นี่เดี๋ยวเป็น Little Palace Pool
มาครับ มีขนมนี้ด้วยครับ
ก็เป็นมุมลายอาหารบุฟเฟ่ของเด็ก ให้เด็กได้หยิบเองตักเองนะครับ ก็น่ารักดี อันนี้ก็ดีนะครับ นี่เป็นจานที่สำหรับว่าเวลาเราถอดแมสเนี่ยก็ ให้วางแมสไว้บนจานนี้ได้ จะได้ไม่เลอะ
นี่เรานั่งรถของโรงแรมมาที่ห้องอาหารชอรายบีชคลับ คือมันจะเป็นส่วนที่แยก ออกมาจากตัวโรงแรมที่ตรงนี้มันจะติดทะเลแหละ เป็นห้องอาหารที่ติดทะเลแล้วก็มีสระว่ายน้ำ
<laughs>
นี่เรากำลังจะกลับไปที่ห้องพักกันแล้ว นี่เป็นขากลับนะครับ ขามาไม่ได้ถ่าย นี่เป็นบริเวณข้างใน Kids Club นะครับ
Something for just one ball,
โอ้ the kick
Okay, Lily. Hello. You want number three?
<laughs> หยิบลูกบอลออกมาจากโต๊ะสนุกกันใหญ่เลย Yeah!
ดีอ่ะไว้แบบนี้ก่อน ไว้ข้างล่างแล้วก็เจ็บแม่ก็เข้าไปแล้วก็เจ็บแล้วก็อีกทีนึงเจ็บแล้วก็อีกทีนึงเจ็บ and เจ็บโว้ยัง